ใกล้ถึงเวลาเปิดฉากเดิมพันครั้งสุดท้ายของซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก สควิดเกมเล่นลุ้นตายซีซัน 3 โดยในเกมครั้งสุดท้ายนี้อีจองแจผู้รับบทกีฮุน หรือผู้เล่นหมายเลข 456 ถูกบีบบังคับให้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญท่ามกลางความสิ้นหวัง เขาและผู้เล่นที่เหลือรอดต้องเผชิญการทดสอบกับเกมที่อันตรายยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันอีบยองฮอนกลับมารับบทบาทเป็นฟรอนต์แมน การเผชิญของทั้งคู่นำไปสู่บทสรุปที่ทั่วโลกตั้งตารอ 27 มิถุนายนนี้ทาง Netflix งานนี้ผู้กำกับและผู้เขียนบทฮวังดงยอก พร้อมด้วยนักแสดงนำคับคั่งร่วมพูดคุยในงานแถลงข่าวเปิดตัวซีซั่นสุดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ ณ ประเทศเกาหลีใต้ อีจองจากล่าวว่า ตอนนี้กีฮุนอยู่ในจุดที่รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ทั้งจากการสูญเสียเพื่อนสนิท และการเป็นต้นเหตุให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ต้องตาย เขาสิ้นหวังมากๆ เขาจะต้องตัดสินใจว่าเขาควรทำอะไร ทุกท่านจะได้เห็นการพัฒนาของกีฮุนในจุดนั้นครับ อีบยองฮอนกล่าวว่า กีฮุนเข้ามาพร้อมกับแผนการของเขา ส่วนฟรอนต์แมนที่คอยจับตามองเขาอยู่ ก็เริ่มลงมือตามแผนของตนเช่นกัน ไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้อยู่ในซีซั่น 3 นี่แหละครับ มีความขัดแย้งระหว่างสองตัวละครที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้ ส่วนผู้กำกับฮวังกล่าวว่า ผมไม่มี plan สำหรับซีซั่น 4 ครับ ผมคิดว่าหลังจากคุณได้ชมซีซั่น 3 แล้ว คุณจะคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องมีซีซั่น 4 อีกต่อไป ทำเอาแฟนๆสควิดเกมผิดหวังเล็กน้อยทีเดียว ผู้กำกับฮวังยังกล่าวต่อว่า ถ้าถามว่าชีวิตนี้จะไม่กลับมาหาจักรวาลสควิดเกมเลยไหม ผมคงจะต้องตอบว่าไม่ใช่ ถ้าในอนาคตมีโอกาส ผมอาจจะทำภาคแยกของสควิดเกมก็ได้ครับ เพราะในฐานะผู้กำกับ ผมเองก็ยังมีบางจุดที่สงสัยเช่นกันในขณะที่เขียนบท อยากนำความสงสัยในจุดนี้มาขยายต่อเช่นกัน